รีวิวทีมอารีนาแต้ม 6,000 สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวทีมที่ผมใช้ในการไต่อารีนานะครับผมคิดว่าสายฟรีก็น่าจะทำได้นะแต่สำหรับผมเนี่ยเป็นสายเติมรายเดือนครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำร้าน WISDOM TOPUP WISDOM TOPUP ราคาถูกประหยัดสะดวกรับประกันความปลอดภัยแน่นอน 1,000,000% สามารถเติมได้ทั้งแบบ UID และ ID Pass แถมยังมีระบบ Automatic เติมเร็วทันใจไม่ต้องรอคิว ช่องทางการเติมมีทั้งแบบผ่านเว็บผ่าน LINE และ Facebook Fanpage สามารถพิมพ์ค้นหาหรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผม Batsmith วันนี้เราอยู่ในเกม Seven Knights Re:BIRTH กันอีกเช่นเคยครับอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปครับว่าคลิปนี้ผมจะมารีวิวทีมอารีนาของผมที่ใช้ในการไต่ rank ถึงคะแนน 6,300 นะครับ แต่ว่าเซิร์ฟที่ผมอยู่เนี่ยเป็นเซิร์ฟ 6 นะครับค่อนข้างจะมีปีศาจอยู่พอสมควรเหมือนกันไม่เยอะเท่าเซิร์ฟ 1 แต่ก็มีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูคะแนน top 100ก่อนแล้วกันนะครับว่าคะแนน top 100ในเซิร์ฟผมเนี่ยคะแนนเท่าไหร่บ้างครับเลื่อนลงไปดูข้างล่างนิดนึงตรงนี้นะครับ top 100ของผมอยู่ที่ 6,615 ผมนี่ 6,300 นะครับก็ยังไม่ติด top 100นะครับอ่ะอัตราการชนะของผมนะครับก็อยู่ที่ 52% นะครับเราเข้าไปดูทีมที่ผมใช้เลยแล้วกันนะครับสำหรับทีมที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นทีมนี้เลยครับทุกตัวในที่นี้นะครับมีหน้าที่และตำแหน่งแตกต่างกันทั้งหมดเลยนะครับเรามาเริ่มดูของกันที่พี่คายก่อนเลยแล้วกันครับสำหรับคายนะครับผมจะใส่เป็นเซต critical นะครับเริ่มจากอาวุธด้านบนเป็นความเสียหาย critical นะครับอาวุธด้านล่างเป็นอัตรา critical นะครับเสื้อนะครับเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนแหวนเนี่ยจะเป็นแหวนอำนาจนะครับแล้วก็มี orb critical ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นน้องคางูระนะครับ น้องคางูระเนี่ยผมเอามาใช้ดึง speed นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใส่เรียกว่าเซตจำ speed แล้วกันนะครับอาวุธชิ้นบนนะครับเป็นเข้าเป้านะครับแล้วก็ชิ้นล่างนะครับเป็นโจมตีทั้งหมดนะครับส่วนเสื้อด้านบนนะครับเสื้อด้านบนเป็นโจมตีทั้งหมดเหมือนกันนะครับและเสื้อตัวล่างนะครับผมใส่เป็นพลังโจมตีทั้งหมดเหมือนกันนะครับส่วนแหวนนะครับผมใส่เป็นอัมพาตนะครับน่าจะเป็นแหวนที่ดีที่สุดสำหรับแหวน CC แล้วนะ ต่อไปเป็นยอนฮีครับยอนฮีผมใส่เป็นเซต critical นะครับอาวุธชิ้นบนผมใส่ออฟรองเป็นอัตรา critical ครับชิ้นล่างก็เป็นอัตรา critical ครับ เสื้อนะครับเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ทั้ง2ตัวเลยครับ ส่วนแหวนผมใส่เป็นตายเกิดนะครับไม่มีออฟล่างเนาะยังไม่ได้ทำออฟเพิ่มนะครับสำหรับแหวนนะ ตัวต่อไปครับผมเดลโลนครับ เดลโลนก็เรียกได้ว่าเป็นใส่เซตยำ speed เหมือนกันเนาะแต่ว่า speed ของผมค่อนข้างจะเหลือน้อยแล้วนะครับก็อาวุธชิ้นบนเนี่ยผมไม่สนใจอะไรเลยนะผมอยากได้ความเร็วอย่างเดียวนะครับก็สูงสุดแหละ12นะครับส่วนอาวุธชิ้นล่างนะครับก็ได้12เช่นกันนะครับเพื่อด้านบนนะครับเป็นความเร็ว12เห็นไหมครับว่ามันเป็นเซตบล็อกเซตอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็ด้านล่างก็เป็น12เช่นกันครับ ส่วนแหวนนะครับใส่เป็นแหวนอมตะนะครับเอาไว้ตายเกิดได้1ครั้งอาจจะได้ออก skill หรืออาจจะมายืนแทงได้นิดหน่อยครับ และตัวสุดท้ายนะครับยูชินนะครับอันนี้ถ้าเป็นไปได้เลยเนี่ยผมอยากจะใส่เซตผู้ปรับสมดุลนะครับที่มันได้ผลต้านทานนะครับทั้งหมด4ชิ้นเลยครับ อาวุธชิ้นบนนะครับผมใส่เป็นเข้าเป้านะครับตรงนี้นะครับความเร็ว16นะ และอาวุธด้านล่างนะครับออฟลองเป็นเข้าเป้านะครับความเร็วเป็น12นะครับ เพื่อด้านบนครับออฟลองเป็นต้านทานผลนะครับแล้วก็ความเร็ว16ครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็เป็นความเร็วที่เยอะที่สุดนะครับแหวนนะครับก็เป็นแหวนตายเกิดนะครับเพราะว่ายูชินเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในการจอง skill นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตายเกิดมาก็มีสิทธิ์ที่จะได้ออก skill ครับ สำหรับตัวยูชินเองนะครับมี passive นะครับ ที่จะเพิ่มเข้าเป้าให้กับทีมด้วยเนาะค่อนข้างจะสำคัญแล้วก็จำเป็นอยู่พอสมควรนะครับสำหรับคอมนี้นะครับตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเซตเก่าของผมนะครับก่อนหน้าที่ยูชินผมจะ C2 แต่ณตอนนี้ยูชินผม C2 แล้วผมก็เลยอย่างที่บอกครับว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นเซตต้านทานทั้งหมดเพราะว่าหมาป่าเมคาทามิน skill นี้นะครับจะสามารถขจัด debuff ของเพื่อนๆ3คนได้2อันนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงของผมใช้เป็นอีกา6ดาวนะครับ เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด 12% นะครับตรงนี้ จะใช้ได้ทั้งกับยอนฮีแล้วก็ตัวคายที่เป็น damage หลักของเราครับ ต่อไปเราไปดูกันที่เซต skill ครับ เซต skill ผมจะเซตให้ยอนฮีใช้ท่าอุกกาบาตก่อนเลยนะครับเพราะว่าอุกกาบาตของยอนฮีเนี่ยจะสร้างความเสียหายทั้งหมด3ครั้งนะครับเอาง่ายๆเลยคือผมจะมาปลดทุกตัวที่มี Void Shield นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างแทโอเนี่ยจะมี Void Shield กันความเสียหายทั้งหมด3ครั้งนะครับพอยอนฮีเปิดก็จะสามารถปลด Void Shield ได้ทั้งหมด3ครั้งเลยนะครับแล้วก็มีหลับไหลด้วยนะอัตราการติด 50% นะครับและ skill 2นะครับผมจะใช้ skill ล่างของคายนะครับอันนี้มีเพื่อนๆถามกันมาบ่อยมากเลยว่าทำไมผมถึงใช้ล่างก่อนนะเพราะว่าผมอยากจะให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายภายใน skill 2เลยนะและเมื่อฝั่งตรงข้ามตายภายใน skill 2แล้วเนี่ยถ้าหากว่ามีแหวนซอมบี้นะครับหรือถ้าเป็นแทโอเนี่ยจะเกิดขึ้นมาเป็นอมตะใช่ไหมเราก็จะใช้ skill บนของคายนะครับหลุมศพแห่งโซ่นะครับลบ buff อมตะทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น combo ที่ผมใช้นะครับก็คือหลับ damage แล้วก็ล้าง buff นะครับ ต่อไปเราไปชม gameplay กันสักนิดหนึ่งครับอย่างที่เห็นครับว่าไม่ได้ชนะตลอดทุกตานะครับก็มีแพ้บ้างและชนะบ้างนะครับ เราไปชม gameplay เกมที่1กันครับ เกมนี้ก็ผมเร็วกว่านะครับผมเปิดก่อนใช้อุกกาบาตยอนฮีนะครับเขาติดหลับหมดทั้งทีมเลยนะครับเนี่ยก็เป็นผลมาจาก skill passive ของยูชินด้วยนะแล้วคายจะออก skill ล่างครับดึงลากโซ่มาตู้มหายหมดนะครับ และก็ยืนถ้าหากว่าคายได้ออก skill บนก็คือแทโอกับจูริด้านหน้าเนี่ยก็จะหายนะครับไปดูกันว่าจะหายหรือเปล่านะถ้าหากว่าออกโซ่แล้วขจัด buff ได้ติดนะครับ แล้วคายผมยังได้ออก skill นะครับ ดึงโซ่ไปหนึ่งที เห็นไหมครับ เนี่ยแหละครับที่ผม set skill ล่างก่อนแล้วค่อย skill บนนะครับสำหรับคาย ก็จะใช้งานประมาณนี้ครับ โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเหลือน้องคังกุระตัวเดียวนะเราลุมนะเราเน้นลุมเราชนะอยู่แล้วครับ <laughs> โอเคตัวอย่างเกมแรกจบไปนะครับ เราไปดูตัวอย่างอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับผมเปิดมาผมลงอุกกาบาตไปหนึ่งทีเหมือนเดิมครับ เขาติดหลับทั้งหมด2คนนะ เอาอุกกาบาตสวนกลับมาครับผมติดหลับทั้งหมด2คนเท่ากันนะครับเสมอกัน <laughs> แล้วคายผมสวนด้วย skill ล่างนะครับหายไปหนึ่งยอนฮีแล้วน้องงูฟื้นขึ้นมาและฮิวชุ่มฉ่ำให้กับเพื่อนฝั่งตัวเองครับ ไทโอเขาออกดาบมาอีกหนึ่งรอบครับแต่ว่าคายผมยังอยู่นะยังอยู่แล้วก็ด้านหน้านี่ยังอยู่กันครบนะครับแต่ว่าเสียชีวิตไปรอบหนึ่งทำให้น้องงูเก็บ stack ได้ครับแล้วคายผมดึงโซ่จังหวะนี้ครับผม ไทโอยังไม่ตายนะครับ ไทโอเขาจะได้เล่นอีกโหน่าจะอีก3 skill เลยนะเนี่ย เขาโยนระเบิดมาครับ ตรงนี้ผมเหลือแค่ยูชินกับคายเท่านั้นนะครับ ดูยังไงใครเห็นก็คิดว่าน่าจะแพ้ใช่ไหม แล้วจังหวะนี้ยูชินสั่งหมาไปแล้วช็อต3นี่ถ้าไม่มียูชินนี่คือแพ้นะตาเนี้ยก็เหลือไทโอตัวเดียวแล้วก็นวดไปนะครับ โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวทีมอารีน่าของผมแบบคร่าวๆนะครับเพื่อนๆสามารถชมเพื่อความบันเทิงหรือจะเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับทีมเพื่อนๆก็ได้นะครับท้ายๆคลิปครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ